มีชายคนหนึ่ง
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่อง เอ เอฟ Channel นะครับ
นะครับ
รวมมิตรทุก ๆอย่างที่สามารถมาลงได้นะครับ
ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์พญาเต่าศาลตายายต้นไทรนี่เราอยากล่องดีครับ
อ่ะอันนี้ก็มา รีวิวข่านะครับ นี่เป็นข่าแก่นะครับ
คนเฮาอย่าไปล่องดีอย่าไปอวดดี
โลละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ไว้ทำ
มีชายคนหนึ่งก็ไม่ได้ระบุชื่อหรอก
เอาไว้ทำน้ำพริกนะครับ ข่าแก่นะครับ
ได้ปีนขึ้นไป
อ่า เดี๋ยวผมจะรีวิวในการขุดข่านะครับ
ท้าทาย
แต่เริ่มแรกนะครับ
ที่ ศาล
อันนี้ข่าแก่นะครับ
ตายายต้นไทรเนี่ยครับ
เอาไว้ทำตำพริก
เราก็ปีนขึ้นไป
นี่อันนี้ก็มีดปลายแหลม
ซึ่งหลังจากนั้นชายคนดังกล่าว
เอาไว้ ตัดหนวดนะครับ
ก็มีอาการป่วย
ทำความสะอาดให้มันขาวนะครับ
โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
อันนี้ก็มีขาอ่อนด้วยนะครับ
และจากนั้นเสียชีวิตในเวลา
ขาอ่อนต้องใช้คัตเตอร์ครับเหลา เหลาสะอาดนะครับ
ต่อมา จนชาวบ้านก็เชื่อว่าพญาเต่าณศาลตายายแห่งนี้เฮี้ยนจริงๆครับ
อ่าแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับสารส้ม พอให้มันฝาดฝาดปากนะครับ อ่ะ
ไปลบหลู่ดูหมิ่นโอ้ยนี่แล้วครับเป็นว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด
อันนี้ก็มีเขียงมีอะไรก็เตรียมหั่น อันนี้ก็มาดูข่าที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ
สิเป็นเฮี้ยนก็แล้วแต่นะครับที่เรามองไม่เห็นสิ่งลี้ลับ
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นความเฮี้ยน
จะขาวสะอาดนะครับ
ของ
อันนี้คือแบบพร้อมบรรจุ
ศาลตายายต้นไทรนี่แหละ
ขายได้นะครับ ส่งตลาดนะครับ ตำน้ำพริกส่งตามร้านอาหารนะครับ
จึงมีผู้คน แห่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภจำนวนมาก
มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวในการขุดให้นะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่กันหลายคนครับ
คลิปหน้านะครับใครชอบกดไลค์กดติดตามเลยครับผมไปละ